สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องร่างกฎหมายใหม่ของสหรัฐนะครับ ที่เรียกว่า One Big Beautiful Bill มูลค่า สองจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ที่เพิ่งผ่านวุฒิสภาไป
สวัสดีค่ะ ก็นับว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องจับตาดูผลกระทบกันเลยนะคะ
ใช่ครับ เราจะมาเจาะลึกกันจากบทความวิเคราะห์ที่ได้มา แล้วก็จะเชื่อมโยงไปถึงแนวคิดการลงทุนของจอห์นโบโกด้วยครับเอ่อเริ่มจากภาพรวมก่อน กฎหมายนี้เนี่ยหลักๆ มันเกี่ยวกับอะไรครับ
ค่ะ หลักๆ เลยก็คือต้องการจะขยายเวลามาตรการลดภาษีที่มีอยู่เดิมออกไปค่ะ แล้วก็มีการเพิ่มการใช้จ่ายภาครัฐเข้าไปด้วย
อืม การลดภาษีบวกกับเพิ่มรายจ่ายภาครัฐ ก็ดูเหมือนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายก็เป็นแบบนั้น แต่ทีนี้มันก็เลยเกิดคำถามในตลาดเหมือนกันว่า เอ๊ะ ผลลัพธ์จริง ๆ มันจะออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบกันแน่
ครับ งั้นเราลองมาดูรายละเอียดกันหน่อยไหมครับ ว่ามีอะไรในนั้นบ้าง
ได้ค่ะ อย่างแรกเลยคือทำให้การลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ย กลายเป็นมาตรการถาวรไปเลย
อ๋อ จากเดิมที่ไม่ถาวร
ใช่ค่ะ แล้วก็มีสิทธิประโยชน์ทางภาษีเพิ่มให้ฝั่งธุรกิจด้วย อย่างเช่นการให้หักค่าใช้จ่ายจากการซื้ออุปกรณ์ได้ทันทีเลยในปีนั้น
แล้วเรื่องการใช้จ่ายภาครัฐล่ะครับ
ก็มีการเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมเข้าไปอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า แสนล้านดอลลาร์ค่ะ
แล้วมีใครประเมินผลกระทบต่อเศรษฐกิจไว้บ้างไหมครับ เช่น พวก จี ดี พี อะไรแบบนี้
มีค่ะ อย่างทาง Tax Foundation เขาก็คาดการณ์ว่ามาตรการพวกนี้น่าจะช่วยกระตุ้น จี ดี พี ได้เหมือนกันนะคะ
ครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ
เขามองว่าอาจจะโตได้ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็มาจากการลงทุนแล้วก็การบริโภคที่น่าจะเพิ่มขึ้น
ฟังดูเหมือนมีแต่ข้อดีนะครับ แต่เมื่อกี้บอกว่ามีคนกังวลเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เพราะมันมีต้นทุนที่ตามมา คือเรื่องของหนี้สาธารณะ ทาง ซี บี โอ หรือสำนักงานงบประมาณรัฐสภา เขาประเมินว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะทำให้หนี้สาธารณะของสหรัฐเพิ่มขึ้นถึง สองจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ในช่วง สิบ ปีข้างหน้านะคะ
โห สองจุดสี่ ล้านล้าน ตัวเลขไม่น้อยเลยนะครับ
ไม่น้อยเลยค่ะ นั่นก็หมายความว่าสัดส่วนหนี้ต่อ จี ดี พี แล้วก็การขาดดุลงบประมาณของสหรัฐก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีกค่ะ อารมณ์เหมือนครัวเรือนที่รายจ่ายมันมากกว่ารายรับ ก็ต้องกู้เพิ่มไปเรื่อยๆ
แล้วตลาดการเงินเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ มีสัญญาณอะไรออกมาบ้างไหม
ก็เริ่มเห็นสัญญาณเตือนบางอย่างแล้วค่ะ อย่างแรกคือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หรือที่เรียกกันว่าบอนด์ยิลด์นะคะ มันปรับตัวสูงขึ้น
อ๋อ สูงขึ้นนี่หมายความว่ายังไงครับ
ก็คือนักลงทุนเขาต้องการผลตอบแทนที่สูงขึ้น เพื่อมาชดเชยความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น จากการที่รัฐบาลต้องกู้เงินเยอะขึ้นค่ะ อาจจะกังวลว่า เอ๊ะ รัฐบาลจะจ่ายหนี้คืนไหวไหม หรือการกู้เยอะๆแบบนี้จะไปกระตุ้นเงินเฟ้อหรือเปล่า
เข้าใจครับ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
อีกอย่างที่เห็นก็คือค่าเงินดอลลาร์ค่ะ มันอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักอื่นๆ อันนี้ก็อาจจะสะท้อนความกังวลเรื่องวินัยทางการคลังของสหรัฐได้เหมือนกัน
อืม ประเด็นนี้น่าคิดมากเลยครับ ในบทความเขาก็ชี้ว่าคำถามสำคัญจริง ๆ อาจจะไม่ใช่แค่ว่าสหรัฐจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไหม เพราะปกติอัดฉีดเงินมันก็ช่วยระยะสั้นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่คำถามคือ เศรษฐกิจจะแบกหนี้มหาศาลขนาดนี้ไปได้นานแค่ไหน โดยที่ไม่ทำให้เงินเฟ้อกลับมารุนแรง หรือว่าตลาดเกิดเทขาย เพราะนักลงทุนหมดความเชื่อมั่นไปซะก่อน
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นความตึงเครียดระหว่างประโยชน์ระยะสั้นกับความเสี่ยงระยะยาว ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ในนโยบายเศรษฐกิจ
ครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็ชี้ไปที่ความไม่แน่นอนที่สูงขึ้นมาก ๆ เลยนะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ
แล้วพอเจอสภาวะที่ไม่แน่นอนสูงแบบเนี้ยแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญเองก็ยังมองต่างมุมกันเลย นักลงทุนควรจะทำยังไงดีครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะพาเราไปคุยเรื่องแนวคิดของจอห์นโบโกไลพอดีเลย
ใช่เลยค่ะพอพูดถึงความไม่แน่นอนสูงๆ แบบนี้ แนวคิดของโบโกยิ่งดูสมเหตุสมผลมากขึ้นไปอีกนะคะ
ครับ ช่วยเล่าถึงโบโกกับแนวคิดของเขาหน่อยได้ไหมครับ
เป็นเรื่องเหลวไหลด้วยซ้ำ ตั้งชื่อเล่นให้ว่า Bogle Folly
อ้าวเหรอครับ แต่เดี๋ยวนี้กองทุนดัชนีนี่ใหญ่มากเลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ ปัจจุบันกองทุนดัชนีทั่วโลกนี่มีสินทรัพย์รวมกันมหาศาล เป็นล้านล้านดอลลาร์เลยค่ะ
แล้วหัวใจหลักของแนวคิดโบโก้คืออะไรครับ ทำไมมันถึง work
คือมันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากค่ะ โบโก้เชื่อว่าแทนที่จะพยายามเฟ้นหาหุ้นรายตัว หรือพยายามจับจังหวะตลาดเพื่อเอาชนะตลาดซึ่งมันยากมากๆเนี่ยนะ
ครับ
เราควรจะลงทุนเพื่อเติบโตไปพร้อมกับตลาดมากกว่า
เติบโตไปพร้อมกับตลาด
ใช่ค่ะ ซึ่งวิธีการก็คือการลงทุนในกองทุนดัชนี ที่มันกระจายการลงทุนไปในหุ้นจำนวนมากตามดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไปเลย เหมือนกับคำเปรียบเปรยของเขาที่ว่า อย่ามัวเสียเวลาหาเข็มในกองฟาง แต่ให้ซื้อทั้งกองฟางไปเลย
อ๋อ ซื้อทั้งกองฟางก็คือซื้อภาพรวมของตลาดไปเลย ไม่ต้องไปเลือกเป็นตัวตัว
ถูกต้องค่ะ แล้วอีกเรื่องที่โบโก้เน้นมาก ๆ เลยก็คือเรื่องต้นทุนหรือค่าธรรมเนียมการลงทุนค่ะ
อันนี้สำคัญยังไงครับ
สำคัญมาก ๆ ค่ะ เพราะค่าธรรมเนียมแม้จะดูเล็กน้อยในแต่ละปี แต่มันส่งผลกระทบมหาศาลต่อผลตอบแทนระยะยาว เพราะมันทบต้นไปเรื่อย ๆ ในบทความมีตัวอย่างชัดเจนเลยนะคะ
ยังไงครับ เล่าให้ฟังหน่อย
เขาสมมุติว่าลงทุน หนึ่งแสน บาท ได้ผลตอบแทนปีละ สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากันเป็นเวลา ยี่สิบ ปี ถ้าเราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมอะไรเลย เงินจะโตเป็นประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อย บาท
ครับ
แต่ถ้าเราเสียค่าธรรมเนียมแค่ปีละ สองเปอร์เซ็นต์ซึ่งบางกองทุนก็อาจจะคิดประมาณนี้ พอครบ ยี่สิบ ปีเงินเราจะเหลือแค่ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห หายไปเยอะมากนะครับ เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ หายไปเยอะมาก แค่ค่าธรรมเนียมปีละ สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของโบเกิลเลยมีแค่ สาม ข้อหลักๆ ง่ายๆ เลยค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
หนึ่ง คือลงทุนแบบ passive หรือลงทุนตามดัชนี สอง คือรักษาค่าธรรมเนียมให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ และ สาม คือ ปล่อยให้ตลาดทำหน้าที่ของมันไปในระยะยาว ไม่ต้องพยายามไปจับจังหวะมันค่ะ
อืม ซึ่งมันก็ฟังดูสมเหตุสมผลมากนะครับ โดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันที่เราคุยกันตอนต้น ที่นโยบายเศรษฐกิจมันดูคาดเดาได้ยากเหลือเกิน
ใช่ค่ะ การลงทุนแบบกระจายความเสี่ยงในภาพรวมของตลาดแบบโบเกิลเนี่ย มันเหมือนการเดิมพันกับการเติบโตของเศรษฐกิจโลกในระยะยาว มากกว่าที่จะพยายามทายว่า นโยบายไหน หรือบริษัทไหนจะเป็นผู้ชนะในระยะสั้น
ก็คือเป็นวิธีรับมือกับความไม่แน่นอนได้ดีกว่าว่างั้นเถอะครับ
ๆ น่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ
งั้นสรุปการเจาะลึกของเราวันนี้ กฎหมายใหม่ของสหรัฐที่ออกมา แม้ว่าอาจจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้บ้างในระยะสั้นๆ
ค่ะ
แต่ก็สร้างความกังวลเรื่องภาระหนี้ในระยะยาว แล้วก็ทำให้ตลาดมีความผันผวนมากขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะ และแทนที่เราจะพยายามไปคาดเดาว่า ผลสุดท้ายมันจะออกมาเป็นยังไง การกลับมายึดหลักการลงทุนระยะยาว อย่างการกระจายความเสี่ยงให้ดี และควบคุมต้นทุนหรือค่าธรรมเนียมให้ต่ำ ตามแนวทางของโบเกิลก็ดูจะเป็นวิธีที่รับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้มีประสิทธิภาพมากกว่านะคะ
ครับ ชัดเจนมากครับ ทีนี้ก่อนจะจากกันไป มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากบทความนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
คือนอกเหนือจากผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย การที่เศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างสหรัฐ ยังคงเดินหน้าสร้างหนี้มหาศาลต่อไปเรื่อยๆ แบบนี้ ในระยะยาวมากๆเลย มันอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในมิติอื่นได้ไหม เช่น เรื่องวัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งสมดุลอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์ของโลก
อืม นั่นสินะคะ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะว่า ผลกระทบมันจะไปไกลแค่ไหน
ครับ ก็น่าจะพอเห็นภาพรวมและแง่มุมต่างๆ กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ